สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแนนซี่นะคะ
ค่ะ
อ่าน้องแนนซี่คะเมื่อเช้าแนนซี่ใครมาส่งคะ
แม่
อ่าแม่ทานข้าวมาหรือยัง
ค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่าทานข้าวกับอะไรคะ
หมูหวานค่ะ
โอ้โหน่าอร่อยจังเลยหมูหวานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเหมียวก็จะมาสอนน้องแนนซี่เกี่ยวกับการรู้ค่าจำนวนนับ จำนวนนับก็คือเลขสี่นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูเหมียวจะพาน้องแนนซี่ร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูเหมียวจะร้องก่อนนะคะร้องให้น้องแนนซี่ฟังก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องแนนซี่จะได้ร้องตามคุณครูนะคะแล้วก็เราก็จะร้องไปพร้อมๆกันนะคะแต่ตอนนี้คือน้องแนนซี่ ดูคุณครูเหมียวก่อนนะคุณครูเหมียวจะร้องให้ฟังก่อนนะคะ ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า ปรบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบใหม่อีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาน้องแนนซี่ร้องไปพร้อมๆกันกับคุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พร้อมหรือยังคะอ่าเก่งมากค่ะอ่าหนึ่งสองสามปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามปรบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามปรบใหม่อีกทีหนึ่งสองสามปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะน้องแนนซี่อ่าวันนี้นะคะ
พร้อมแล้วค่ะ ปรบมือค่ะ วันนี้ ปรบมือ
คุณครูเหมียวจะมาสอนน้องแนนซี่ การรู้จัก จำนวนนับก็คือเลข
สี
สี่นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะเรามาดูว่าสื่อของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำสื่อก่อนนะคะ
่ ห้า
อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะกล่องแต่ละกล่องคุณครูเหมียวก็จะมีอ่าหมายเลขแต่ละหมายเลขคือจะมีอยู่ห้ากล่องนะคะก็จะมี
ห้า
กล่องที่หนึ่งกล่องที่สองกล่องที่สามกล่องที่สี่แล้วก็กล่องที่ห้านะคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่
สี่
อ่าจำนวนสี่นะคะ
สี่สอง
คุณครูเหมียวก็จะมีอันนี้ก็คือไม้ติมติดกับผลไม้แต่ละชนิดนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นรูปอ่า อะไรคะสตรอเบอรี่อ่า
สตรอเบอรี่
ก็จะมี ลูกแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อ่า ก็จะมีลูกแตงโมเก่งมากค่ะก็จะมีรูป
แตงโม ส้ม
ส้มแล้วก็มีรูปเงาะอ่าก็มีรูปเงาะ
เงาะ
คุณครูเหมียวก็จะให้น้องแนนซี่ลงไปในแต่ละกล่องละกล่องละกล่องนะคะมีห้ากล่อง สิ่งต่อไปก็จะเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ตัวเลขอะไรคะตัวเลขสี่อ่าจำนวนสี่นะคะต่อไปก็จะเป็น
สี่
ต่อไปก็จะเป็น กระปุกออมสินกับเหรียญนะคะก็คือเหรียญก็คือเหรียญอะไรคะ
เหรียญบาท
เหรียญบาทอ่าเหรียญอุปกรณ์ของเราต่อไปก็จะเป็นใบใบความรู้หรือใบงานนะคะใบแบบฝึกหัดให้น้องแนนซี่เป็นคนฝึกอ่าฝึกเขียนตามรอยปะก็คือเลขสี่ใช่ไหมคะก็จะมีใบใบงานใบความรู้แล้วก็จะมีสีแล้วก็มีดินสอครูเหมียวจะให้
ดินสอ
หนูหยอดผลไม้ลงในกล่องแต่ละใบนะคะ ตามจำนวน เดี๋ยวจะให้หยิบนะคะว่าอ่ากล่องน้องน้องแนนซี่ดูนะคะ กล่องที่หนึ่งอ่าดูสิคะผลไม้ชนิดไหนที่มันมีแค่หนึ่งลูกนะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าสตรอเบอรี่อ่าหยอดลงไปเลยค่ะโอเคค่ะสตรอเบอรี่ ต่อไปจะเป็นกล่องที่เท่าไหร่คะ
กล่องที่สี
อ่ากล่องที่ส่ี่น้องแนนซี่ลองดูว่าผลไม้ของเราที่ติดอยู่ในไม้ติมเหลือผลไม้อะไรบ้างคะ
ส้มกับเงาะ
อ่าเหลือส้มอ่าทีนี้มาดูส้มมีกี่กี่ผลดูสิคะกี่ลูกอ่าสี่ลูกอ่าสี่ลูกอ่าหยิบไปได้เลยค่ะทีละลูก
สี่สี่ลูก
หนึ่งลูก
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่เก่งมากค่ะอันนี้ก็คือผลไม้แต่ละกล่องก็คือมีอยู่เท่าไหร่คะอันนี้คือกล่องที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อ่าเก่งมากค่ะต่อไปนะคะคุณครูเหมียวจะให้หนูฝึกหยอด
สี่ สี่สองที่สามที่สี่
นับจำนวนเหรียญลงในกระปุกอะไรคะ
กระปุกออมสิน
กระปุกออมสินเก่งมากค่ะ อ่าน้องแนนซี่ต้องหยิบเหรียญลงในกระปุกออมสินกี่เหรียญคะ
สี่เหรียญ
อ่าสี่เหรียญ หยิบได้เลยค่ะ ลองหยิบดูสิคะ
หนึ่ง
หนึ่งบาท
สองบาทสามบาทสี่บาท
อ่าเก่งมากครบหรือยังคะครบสี่บาทหรือยังอ่าหยอดลงในกระปุกออมสินครบแล้วใช่ไหมคะครบสี่บาทแล้วนะคะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่พี่แนนซี่หยอด
ครบแล้วค่ะ
เหรียญลงในกระปุกออมสินแล้วคุณครูเหมียวมีจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์เลขสี่ให้น้องแนนซี่ฝึก ต่อจิ๊กซอว์เลขอะไรคะ
เลขสี
อ่าเลขสี่มีอยู่กี่ชิ้นลูก
่ สี่ชิ้น
สี่ชิ้นอ่าเดี๋ยวคุณครูจะวางไว้นะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นเลขสี่หรือยังเก่งมา
เสร็จแล้วค่ะ
กเยี่ยมมากลูกเป็นเลขสี่แล้วใช่ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะเป็นเลขสี่แล้วนะคะ วางไว้เลยค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะให้หนู ทำใบ งานหรือใบกิจกรรมนะคะ ก็คือเลขอะไรคะลูก
เลขสี
อ่าเลขส่ี่คุณครูเนี่ยจะมีใบใบงานให้ก็คือใบงานหมายเลขสี่ มีเลขสี่กับรูปอะไรคะนี่
แครอท
แครอทกี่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 ผลคะกี่ลูกคะ
สี่ผล
อ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
ชี้เลยค่ะชี้มาดูหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
เลขสี่เดี๋ยวครูจะเตรียมดินสอกับสีให้หนูเขียนตามรอยปะนะคะก็คือเลขสี่หลังจากเขียนเสร็จแล้วให้หนูรับอะไรคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะอ้าว
ระบายแครอท
อันนี้ค่ะ อ่าเก่งมากค่ะเก่งมากเลยลูกอ่าต่อไปจะเป็นอะไรคะ
แครอท
อ่าสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
อ่าสีส้ม ถ้าเป็นแครอทก็จะเป็นสีส้ม อ่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังอ่า เสร็จแล้วสวยมากค่ะเก่งมากเลยอ่านับดูก่อนแครอทมีกี่หัว
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
เก่งมากค่ะเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะคุณครู แล้วก็น้องแนนซี่จะได้มาทบทวนกันว่าวันนี้เรียนเรื่องเลข
สี
สี่อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนนะคะจะบอกให้แนนซี่ว่าแนนซี่รู้จักเลขสี่อะไรบ้างจะทบทวนอีกรอบนะคะอ้าวอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ
่ เลข
อันนี้ก็จะเป็นจำนวนไหนลูก
สี่ หนึ่ง
จำนวนนับหนึ่งจำนวนนับ
หนึ่งสองจำนวนนับสามจำนวนนับสี
เก่งมากค่ะมีทั้งหมดกี่จำนวนสี่จำนวน
่ สี่จำนวน
อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ
กระปุกออมสิน
กับเหรียญอะไรลูก
เหรียญบาท
อ่าเหรียญบาทกี่เหรียญคะ
สี่เหรียญ
เก่งมากค่ะสี่เหรียญใช่ไหมคะเก่งมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ
อืมเลขเลข
การต่ออะไรลูก
การต่อชุดซอ
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ที่เป็นเลขอะไรลูก
จิ๊กซอ เลขสี
อ่าเลขสี่เก่งมากค่ะต่อไปก็จะเป็นอันนี้อะไรคะนี่
่ แครอท
ใบอะไรอ่าใบอะไรคะใบงานใบความรู้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเลขสี่อันนี้ก็จะเป็นหัวอะไรลูกแครอทมี
แครอท
กี่หัวอ่ามีกี่หัวอ่านับดู
สี่หัวค่ะ หนึ่งสองสามสี
เก่งมากเก่งมากค่ะพี่แนนซี่วันนี้ก็
่
พอแค่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ